ขอต้อนรับมิตรรักนักฟังเข้าสู่ช่องนิยายเสียงบ้านพิมพ์ชนกstoriesนะคะ วันนี้พานิวาสรักตอนที่ 5 มาพบกับทุกท่าน เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ เสียงโทรศัพท์มือถือหมอมีนดังอยู่ในห้องนอนของเธอเป็นนานสองนาน ปรากฏสายเรียกเข้านับ30สายจากหลายเบอร์ในหลายช่วงเวลาร้อนถึงหมอเกริกต้องเร่งเดินทาง มายังบ้านมีนดาเพื่อสอบถามว่าหมอสาวไม่สบายหรือว่าเป็นอย่างไรถึงไม่มาร่วมกับขบวนแพทย์และพยาบาลในวันนัดหมายออกค่ายแพทย์อาสาคุณน้ามัดครับ หมอมีนไม่สบายหรือเปล่าครับ วันนี้มีงานสำคัญต้องเดินทางไปกับหน่วยแพทย์อาสานะครับ รถออกจากจุดนัดพบ 8 โมงป่านนี้หมอมีนยังไปไม่ถึงจุดนัดหมายเลยครับ หมอเกริกเปิดประตูรถได้ก็รีบสอบถามมารดาของหมอมีนในทันทีความรู้สึกทั้งเป็นห่วงรวมไปถึงร้อนใจ บางทีอาจจะเกิดเหตุร้ายกับหญิงสาวก็เป็นไปได้ อ้าวแม่นึกว่าหมอมีนออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5เสียแล้วสิ มัทนีวิ่งเข้าไปดูที่โรงรถปรากฏว่ารถหมอมีนยังอยู่รถหมอมีนยังอยู่นะ นางวกกลับมาแจ้งแก่หมอเกริกทั้งสองมองหน้ากันเต็มไปด้วยคำถาม อาจารย์หมอล่ะครับ ออกไปทำงานเมื่อครึ่งชั่วโมงนี้เองมีเคสผ่าตัดคนไข้ ผมขอขึ้นไปดูบนห้องมีนได้ไหมครับ เอาสิแม่ก็เป็นห่วงหมออยู่เหมือนกันมัทนีก้าวขึ้นไปบนชั้นสองตามติดด้วยหมอเกริกที่มีสีหน้าร้อนใจเกรงจะเกิดเหตุร้ายกับหมอมีนคนเป็นแม่เคาะประตูห้องลูกสาวอยู่หลายครั้งติดติดกันด้วยความร้อนใจ มีนตื่นหรือยังลูกมีนเอ้ยวันนี้ต้องออกค่ายอาสานะ เงียบไม่มีเสียงตอบรับแม้แต่เสียงใดๆก็ไม่มีปกติไม่เคยต้องปลุกลูกสาวไปทำงานเพราะหมอสาวเคร่งวินัยในการทำงานอย่างสูงหน้าที่สำคัญเท่าชีวิตอุดมการณ์เดียวกับอาจารย์หมอประจักษ์ผู้เป็นพ่อที่จะเกษียณในอีก2 ปีข้างหน้า แม้ใกล้เกษียณเต็มทนก็ยังทำงานทุ่มเทหยาดเหงื่อ แรงกายไม่ย่อท้อ การค้นหาเริ่มต้นเมื่อเสียงด้านในเงียบเชียบ ค้นทั่วห้องก็ไม่พบแม้แต่เงาของหมอสาว ทุกอย่างยังอยู่ดีที่หายไปมีเพียงตัวหมอเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับหมอมีนคะหมอเกริก ใจเย็นๆนะครับคุณน้า เราช่วยกันตามหาให้ทั่วก่อนนะครับ หมอเกริกเองก็ร้อนใจ กังวลไม่แพ้มัทนี บ้านหลังนี้ค่อนข้างใหญ่โต ดังนั้นมัทนีจึงต้องเกณฑ์สาวใช้อีกสองคนที่จ้างมาช่วยทำงานบ้าน ค้นให้ทั่วทุกตารางนิ้วของบริเวณบ้าน พื้นที่ส่วนด้านหลังมีกระท่อมเก่าทรุดโทรมถูกล้อมรั้วไว้ ไม่กล้าบุกรุกข้ามไป เนื่องจากที่ผืนนั้นได้แบ่งขายให้เจ้าของรายอื่นไปก่อนหน้าที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้เสียอีก ที่ผืนนั้นมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีจ้า แต่หมอมีนไม่น่าจะข้ามไปที่นั่นนะหมอเกริก เราต้องค้นดูให้ทั่วทุกตารางนิ้วเลยครับ ไม่ใช่ผมคิดไปในทางร้ายเกินไปนะครับ เราเห็นข่าวออกบ่อยๆ หมอเกริกไม่อยากพูดต่อจึงชะงักคำพูดไว้เพียงเท่านั้น มองหน้ามัทนีด้วยความหวังว่าหญิงสาวจะไม่เป็นอะไรไปทั้งนั้น หมอเกริกมุดรั้วลวดหนามเข้าไปกับคนรับใช้ที่เป็นผู้หญิงทั้งสอง ค้นหาทุกตารางนิ้วโดยละเอียด ตะโกนร้องเรียกตลอดทาง กลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆทั้งสิ้น จึงออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นมารวมตัวกันยังหน้าบ้าน ผมจะไปแจ้งความครับคุณน้า เป็นการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ หลังจากกดโทรศัพท์ถามเพื่อนทุกคนของหมอสาว ทุกคนต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าหมอมีนยังไม่ได้มา รถที่จะออกค่ายอาสานั้นเคลื่อนออกไปร่วมชั่วโมง โดยไม่มีหมอมีนร่วมขบวนไปกับคณะแพทย์ด้วย น้าไปด้วย มัทนีตามติดไปกับหมอเกริกด้วยความเป็นห่วงบุตรสาว เมื่อคืนนางกับมีนดาช่วยกันหาสมุดบันทึกปกดำ มันเกิดอะไรขึ้นกับมีนดากันแน่ คนเป็นแม่ใจคอไม่ดี กลัวเกิดเหตุร้ายกับบุตรสาว ปกติไปไหนมาไหน หมอมีนก็มักจะบอกกล่าว แม้แต่ออกไปทำงานยังกล่าวลาแม่ก่อนออกจากบ้าน กลับมาก็ตะโกนบอก กลับมาแล้วค่ะ ทุกครั้ง ดังนั้นครั้งนี้จึงถือว่าผิดปกติเอามากๆ ประเด็นนี้มัทนีไม่นึกเอะใจ ในความผิดปกติที่ไม่ได้ยินเสียงมีนดากล่าวลาก่อนเดินทางไปออกค่ายอาสาในตอนตี 5ตามที่คิด นางไม่ได้ยินเสียงมีลดาก็สมควรขึ้นไปตาม แต่เพราะวุ่นอยู่ในครัวตระเตรียมอาหารจึงลืมคิดเรื่องนี้ ทั้งนี้มั่นใจในตัวมีลดาว่าไม่เคยทำตัวเหลวไหล นัดใครก็ไปตามนัดอย่างตรงเวลา งานนี้สำคัญระดับประเทศ มีลดาไม่มีวันเบี้ยว ถ้าไม่เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆ มีลดารู้สึกคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อกับแม่และพี่ชาย มีกระแสความรู้สึกบางอย่าง เชื่อว่าพวกท่านกำลังออกค้นหาตัวเธอ แต่ไม่รู้จะทำเช่นไรได้ นอกจากได้แต่ปรง เธอนั่งมองกระดิ่งที่ขอให้กิตติทัศน์ซื้อให้ คิดว่าสิ่งนี้จะทำให้เธอคลายความเป็นทุกข์ที่คิดถึงพวกท่านได้บ้าง แม้ไม่เหมือนแบบที่เธอแขวนไว้ในห้องนอนในกาลเวลาของเธอซะทีเดียว แต่พอทดแทนกันได้ มิลดาแขวนกระดิ่งดินเผาไว้ตรงหน้าต่าง พอมันต้องลมก็ส่งเสียงดังละมุนไพเราะจับใจ หมอมีนเดินไปหยิบกระดิ่งอันนั้น นึกบางอย่างได้จึงเปิดประตูก้าวออกจากห้อง ตั้งใจจะนำไปแขวนไว้ที่หน้าต่างห้องนอนของกิติทัศน์ ห้องนั้นหากเป็นยุคของเธอก็คือห้องนอนของเธอเอง ความตั้งใจที่จะตอบแทนน้ำใจที่เขาเอื้อเฟื้อต่อคนสติฟั่นเฟือนในสายตาคนอื่น เช่นเธอก็คงเป็นเพียงสิ่งเล็กๆเท่านี้ ครั้นพอมายืนอยู่หน้าห้อง ความตั้งใจในทีแรกตอนนี้ลังเล ยืนหันรีหันขวาง ยกมือจะเคาะประตูแต่กลับไม่เคาะ ชะงักมือชักกลับ จะเดินกลับห้องก็หมุนตัวกลับมาอีกเช่นเดิม เอาไงดีมีลดา หญิงสาวถามตัวเองด้วยความสับสน กิตติทัศน์ไม่อยากทิ้งเวลาให้ยาวนาน ในเมื่อฤกษ์มั่นถูกกำหนดไว้แล้ว เขาควรหาทางเร่งแก้ไขปัญหา ไม่อยากแต่งกับคนไม่รัก เขาไม่ได้รู้สึกกับรุ้งรำพาอย่างชู้สาว หากแต่มองหล่อนเป็นเพียงน้องสาวเท่านั้น พอคิดจะเจรจากับใครคนนั้นก็ทำให้ชายหนุ่มลุกเดินออกมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตู ทบทวนความคิดตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เดินกระสับกระส่ายทำท่าทีเหมือนจะเอื้อมเปิดประตู แต่กลับเปลี่ยนใจเดินกลับมานั่งที่ม้านั่งตรงปลายเตียงเช่นเดิม ก่อนผุดลุกขึ้นเดินไปหยุดอยู่หน้าประตูอีกหน เฮ้อ เจรจากับเจ้าหล่อนดีไหมน้อ หล่อนจะทำตามที่เราขอร้องหรือไม่ หรือว่าไม่เจรจาดี หรือจะลองเจรจา หากหล่อนไม่รับปากเล่า เราก็แค่บอกให้หล่อนลืมๆไปเสีย ชายหนุ่มครุ่นคิด สุดท้ายก็เปิดประตูเพื่อจะไปพบหมอตำแย ทันทีที่ประตูถูกเปิด ร่างคนที่กำลังต้องการพบก็พลันลอยวืดปลิวเข้ามาในห้องโผเข้าสู่วงแขนแกร่งกล้าทันใด หากแต่แรงปะทะส่งผลให้คนที่ไม่ได้ตั้งตัวเซถลาล้มลงไปนอนหงายกระแทกกับพื้นโดยมีร่างมีรดากายเกยทับร่างด็อกเตอร์กิติทัศน์ สองร่างทาบทับกันสองแขนแข็งแรงโอบรัดร่างแบบบางเอาไว้อย่างอ้อยอิง คือว่า หญิงสาวพูดไม่ออกทำไมจึงประจวบเหมาะอย่างนี้นะ ภาพเมื่อหลายวันก่อนย้อนกลับมาหาเธอตอนที่ตัวเองหล่นจากอุโมงค์สีดำก็ได้หล่นทับร่างเขาไม่ต่างกับตอนนี้ทั้งสองสบตากันสองร่างแข็งทื่อโอบกอดทาบทับกันนิ่งงันอยู่อย่างนั้นความรู้สึกคนทั้งสองแผ่กำจาย ความเป็นสตรีกับความเป็นบุรุษดึงดูดเข้าหากัน กิติทัศน์ไม่คิดจะปล่อยเอวคลอดของมีรดาในขณะที่หญิงสาวร่างกายและจิตใจคล้ายกับถูกสะกดจากความหล่อความเป็นบุรุษผู้มีเลือดเนื้ออันร้อนเร่า ตัวร้อนเผาเมื่อถูกมือใหญ่โอบรัดความตื่นเต้นถาโถมเข้าห่อหุ้มร่างกายของเธอจ้องมองดวงหน้าสุขใสที่จ้องมองเธอเช่นเดียวกันทั้งสองถูกสะกดด้วยอำนาจแห่งความต้องการของมนุษย์ปุถุชนที่ดึงดูดให้เข้าหากัน มือสวยงามของด็อกเตอร์เลื่อนมาหยุดที่ปลายคางมนสองนิ้วตรึงปลายคางของเธอเอาไว้หญิงสาวหยุดนิ่งไม่อาจเคลื่อนไหวดังถูกแช่แข็ง มีรดารู้สึกหัวใจเต้นแรงแทบจะหลุดออกนอกอกเมื่อเห็นว่าใบหน้าหล่อเหลากำลังขยับใกล้เข้ามาเต็มที คือว่าร่างบอบบางที่อยู่บนตัวชายหนุ่มขยับยันจะลุกขึ้น ประเดี๋ยวสิ ลำแขนแกร่งรัดร่างบอบบางเอาไว้แน่นไม่ยอมให้ลุกไปจากตัวเขาอ้อยเข้าปากช้างก็ควรให้ช้างได้กิน เขาหยอกเย้าแต่จะเอาจริง พันธนาการร่างมีลดาไว้ด้วยสองแขนแข็งแรง ไม่ยอมให้เธอขยับลงจากตัวเขา รู้สึกชื่นชอบการอยู่แนบชิดกับหล่อนเป็นนักหนา หญิงสาวสลัดตัวออกจากอ้อมแขนแกร่ง หยัดกายลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางงุนงงมองเขา ส่งผลให้พวงแก้มเกิดความร้อนเผากระดิ่งในมือถูกปกป้องไว้อย่างดีเยี่ยม ไม่แตกบุบสลาย ทั้งคู่หยัดยืนมองกันตาปริบๆประหลับเปลือก และในจังหวะที่กำลังจะก้าวออกจากห้องนั้น ตัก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 แก่ ตักแก่ ตักแก่ กรีดว้าย หญิงสาวกรีดร้องกระโจนเข้าหาอ้อมแขนด็อกเตอร์ไม่ต่างกับคนสติหลุดในฉับพลัน ความกลัวจนขนลุกทำให้เธอกอดเขาแน่นราวกับจะหลอมเป็นร่างเดียว หนุ่มตัวสูงโอบกอดเธอไว้ด้วยความเต็มใจ ดีใจที่มีโอกาสปกป้องคนกำลังหวาดกลัว เขาต้องการให้เธออ่อนแอเวลาอยู่ใกล้กับเขา โอ้โอไม่เป็นไรนะเด็กน้อย ไม่เป็นอะไรนะ มือใหญ่อบอุ่นกดศีรษะมีลดาซบกับอกแกร่ง แอบอมยิ้มพึงพอใจ ยิ่งตุ๊กแกร้องไม่หยุดร่างบอบบางก็ยิ่งเบียดเข้าหาอกแกร่งเท่านั้น เขาเพิ่งเห็นประโยชน์สัตว์หน้าตาน่าเกลียดในวันนี้นี่เอง พวกมันน่ารัก รู้จักเวลาร้อง สมควรเลี้ยงไว้ ส่วนมีลดาหูดับไปเสียแล้ว ไม่อยากได้ยินเสียงสั่นประสาทอย่างนี้แม้แต่น้อย สองมือได้แต่โอบกอดชายหนุ่มจนแทบจะหายเข้าไปในร่างของเขา เวลาผ่านไปสักพัก อาการหวาดกลัวก็ทุเลาลงเมื่อเสียงตุ๊กแกสงบเงียบ พอรู้ตัวว่ากอดอยู่กับกิติทัศน์ มีลดาก็รีบลนลานดันตัวเองออกจากอ้อมแขน อันเต็มไปด้วยพลังแห่งความอบอุ่น หากแต่ชายหนุ่มไม่ยอม ยึดตัวเธอไว้ นึกอยากให้ตุ๊กแกร้องทั้งคืน เขาพร้อมโอบกอดปลอบขวัญแม่เนื้อหอมไว้ทั้งคืน ร่างบอบบางถูกมือใหญ่ดันออกห่าง กลัวหรือแม่ลดา เขาเอ่ยถามด้วยเสียงนุ่มนวลช้อนดวงตาคมมองหญิงสาว ใบหน้าซีดเซียวจากความกลัวสัตว์ผิวหนังตะปุ่มตะป่ำ เธอพยักหน้าไม่ตอบเป็นเสียง นิ้วแกร่งเชยคางมนดึงเจ้าหล่อนกลับสู่อ้อมอกอีกหน เพื่อขจัดความหวาดกลัวสัตว์เท้าเหนียวออกไปจากตัวเธอ มันไปหรือยังคะ มันไปหรือยัง หญิงสาวตัวสั่นสะท้าน ยัง เขาตอบหน้าตาเฉย ทั้งที่ตุ๊กแกเงียบเสียงไปนานแล้ว หากแต่ชายหนุ่มไม่อยากผละห่างจากร่างบอบบางนี้แม้แต่น้อย จึงใช้เล่ห์กลนิดหน่อยกักร่างของหล่อนเอาไว้ ไล่มันไปสิคะ ยกมืออันสั่นไหวสะบัดไล่โบกปัดไปมั่วซั่ว ต้องการให้ชายหนุ่มไล่เจ้าสัตว์น่าเกลียดน่ากลัวนี้ออกไปให้พ้นพ้น ถึงตอนนี้ด็อกเตอร์อยากหาตุ๊กแกมาเลี้ยงสัก10 ตัว วันพรุ่งคงต้องกะเกณฑ์บ่าวผู้ชายไปช่วยกันหาตุ๊กแกมาปล่อยไว้ทุกห้องเสียแล้วกระมัง จากนั้นก็ฝึกให้มันร้องตามเวลาที่ต้องการ เขาจะได้กอดร่างบอบบางนุ่มนิ่มกลิ่นหอมฟุ้งนานๆ ความรู้สึกเฉกเช่นชายทั่วไปกำลังไหลวนสู่กายเขาเพิ่มทบทวี หายกลัวหรือยัง มันไปหรือยังเล่า มันไปแล้วอย่าหวาดกลัวไปเลย อยู่กับฉันไม่ต้องกลัวนะแม่ลดา นิ้วแกร่งช้อนคางมนที่เอาแต่ก้มงุดกลัวเจ้าสัตว์เท้าเหนียว ที่ตอนทำคลอดน่ากลัวกว่านี้ตั้งเยอะหล่อนยังผ่านไปได้กะอีแค่ตุ๊กแกตัวนิดเดียวทำไมต้องกลัวด้วยเล่า ก็มันไม่เหมือนกันนี่คะ เสียงที่เคยฉาดฉานหายไปโดยฉับพลัน เหลือไว้เพียงเสียงสั่นสะท้านจากความกลัว ถ้าเช่นนั้นฉันจะทำให้หล่อนหายกลัวนะ มีด้วยเหรอ วิธีที่ทำให้ไม่กลัว แต่ว่าฉันกลัวตุ๊กแกกลัวกลัวมากๆ วิธีของเขาเป็นวิธีเฉพาะตัว ใบหน้าหล่อเหลาโน้มเข้าใกล้ ยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นทุกระยะ พลันภาพกิติทัศน์ที่อยู่ใกล้เพียงแค่ปลายจมูกก็มีภาพหมอเกริกซ้อนทับในช่วงจังหวะที่เขาโน้มลงมาหาเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทัศน์พอใบหน้าของเขาใกล้ชิด มีลดาจึงเอนกายหนี แต่ก็โดนฝ่ามือใหญ่ประคองบังคับแผ่นหลังเอาไว้ โอบกอดเหนียวแน่น มือใหญ่ช้อนใต้คางมนบังคับไม่ให้ขยับ เขาเคลื่อนใบหน้าอันเต็มไปด้วยความหล่อ เปลือกตามีลดากระพริบจนขนตางอนกระพือก่อนปิดลงในที่สุด อาการหัวใจเต้นกระตุกมาเยือน รับรู้ถึงความตื่นเต้นที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง ริมฝีปากบางได้รูปประทับลงกับกลีบปากที่เผยอประท้วง ในขณะที่ดวงตาทั้งคู่หลับลง เพื่อซึมซับรสชาติการสัมผัส ริมฝีปากด็อกเตอร์ประทับกดเม้มเบียดแน่นกับกลีบปากสีชมพูอ่อนหวานนุ่มละไม นิ้วแกร่งลูบไล้ขยับอยู่กับแก้มเนียนลื่นละมุนราวกับบังคับให้หญิงสาวได้ร่วมตอบสนองการจูบนี้ ขุนเขาถล่มมหานทีทลาย เมื่อด็อกเตอร์มาดนิ่งขรึม สุภาพมีความเป็นสุภาพบุรุษทุกกระเบียดนิ้ว กล้าที่จะจูบสตรีที่ไม่ใช่คนรักของตนภายใต้แสงจันทร์เป็นใจ พยัคฆ์หลับจำศีลอยู่นานพลันคลุ้มคลั่งก่อเกิดเพลิงพิศวาส สตรีงดงามน่ารักคล่องแคล่วผู้นี้ช่างกระตุ้นกระแสความหฤหรรษ์อันไม่เคยแสดงออกกับใครได้โลดโผนโจนทะยานได้เช่นนี้ บังคับห้ามปรามตัวเองไม่ไหว จู่โจมกระทำในสิ่งที่แอบคิดซ่อนเอาไว้ในใจ กระแสความอบอุ่นจากฝ่ามือใหญ่เต็มไปด้วยไอแห่งความเร่าร้อนที่แฝงมากับการลูบไล้นวดเฟ้น สตรีคล่องแคล่วผู้นี้ทำให้เขาอดใจไม่ไหว ไม่ว่ามองดูหล่อนคราใดหัวใจแกร่งก็พลันหวั่นไหวแทบหลุดออกจากทรวงอก กระดิ่งในมือร่วงหล่นกระทบพื้นดังกรุ้งกริ้งปลุกประสาทมีลดา หากแต่ด็อกเตอร์ไม่สามารถหยุดการกระทำหวิวไหวได้ เขายังคงลิงโลดกับการฉกชิมควานหาความหวาน แม้สายลมหวีดหวิวพัดผ่านแตะผิวกาย เขาก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อย คุณทัศน์ ฝ่ามือบอบบางผลักอกแน่น ดันตัวเองออกจากความหวิวที่กำลังไหลลื่น หายหวาดกลัวแล้วอย่างนั้นหรือแม่ลดา รอยยิ้มกระจ่างใสผุดขึ้นบนดวงหน้า ด็อกเตอร์ในยามสุขสมหวังจากสิ่งที่คาดหวัง ดวงตาวิบวับทอแสงเปล่งประกาย จดจ้องมองหญิงสาวด้วยความเป็นห่วง กลัวว่าเจ้าหล่อนยังหวาดกลัวต่อสัตว์ตัวจ้อย หายแล้วปล่อยค่ะ เข้ามาในห้องฉันเพื่อกระไรหรือ ตายจริง ลืมไปเลยว่าเธอเข้ามาในห้องทำไม หญิงสาวนิ่งคิดเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองและคนถาม ความคล่องแคล่วหายไปฉับพลัน ปกติพูดจาไม่เคยติดขัด พอโดนจูบจาบจ้วงเข้าไป สมองที่เคยชาญฉลาดพลันมึนงงคล้ายกับถูกฉีดยาชา หืม ว่าอย่างไร ถ้าเจ้าหล่อนไม่พูดธุระ เขาจะพูดธุระสำคัญของเขากับหล่อนเอง มั่นใจแล้วว่าเขาได้เลือกคนไว้อย่างถูกต้อง เวลานี้มีนดาที่ดูคล่องแคล่วไปเสียทุกอย่าง กลับมีสภาพเหมือนตุ๊กตาขาดๆ ยิ่งเมื่อเงยหน้ามองเห็นแววตากรุ้มกริ่มรบเร้าเอาคำตอบ เธอก็ยิ่งพบกับความประหม่าเขินอาย ก้มต่ำไม่กล้าสบประสานสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแววแห่งความเร่าร้อน พอก้มลงมองพื้นจึงเห็นว่ามีของตก ใช่สิ มีลดานึกขึ้นได้ เธอจะนำกระดิ่งดินเผาที่ซื้อมาจากห้างเพื่อมาติดที่หน้าต่างของเขา แต่กลับลืมเสียสนิทเมื่อเจอกับไอ้ตุ๊กแกผี ซ้ำยังเจอจุมพิตอ่อนหวานเมื่อครู่นี้ด้วย มีลดาก้มลงเก็บกระดิ่ง ประจวบเหมาะกับกิติทัศน์ที่คิดจะช่วยเธอเก็บ ศีรษะทั้งคู่ชนกัน สองมือหยิบกระดิ่งพร้อมๆกัน โอ๊ย เสียงร้องดังขึ้นพร้อมกัน มือยกขึ้นกุมศีรษะ ปรากฏรอยยิ้มกระจ่างใสประดับดวงหน้าคนทั้งสอง มีลดาคิดไม่ออกขึ้นมาอีกครั้ง สัมผัสเข้าทางสายตาดึงดูดความคิดจากสมองของเธอไปจนหมดสิ้น ทีนี้จึงไม่อยากอยู่ติดกระดิ่งดินเผาให้กับเขา หญิงสาวสลัดตัวเองจากความหวิวที่กำลังเผชิญ หมุนตัวเตรียมเผ่นออกจากห้อง คว้าตัวหล่อนดึงเข้ามาสู่อ้อมกอด ปล่อยค่ะคุณทัศน์ มีลดาเขินอายจนแทบหาเสียงต่อต้านไม่พบ ประเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแม่ลดา หล่อนมาด้วยธุระอันใดฉันยังไม่รู้เลย ไหนว่ามาสิ ต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ฉันจะหาให้ ไม่ค่ะ ไม่มี ปล่อยก่อนค่ะ ไม่ปล่อยจนกว่าหล่อนจะบอกกับฉัน ไม่ปล่อยจนกว่าหล่อนจะบอกกับฉัน คือว่า หญิงสาวอ้ำอึ้ง สู้อุตส่าห์เป็นสาวก๋ากั่นคล่องแคล่วเก่งกาจไปเสียทุกเรื่อง แต่กับชายหนุ่มคนนี้ เธอกลับพบกับความพ่ายแพ้ ยอมให้จูบอย่างง่ายดาย ว่ามาสิ แม่ระดา เขารอคำตอบธุระจากเธอ จะมาติดกระดิ่งให้ค่ะ หืม กระดิ่งอันนี้หรือ ใช่ค่ะ ถ้าเช่นนั้นก็ไปติดพร้อมกันเสียสิ หล่อนจะติดตรงไหนล่ะ หน้าต่างข้างหัวเตียงเป็นอย่างไรเล่า ฉันจะได้นอนฟังเสียงกระดิ่งของหล่อนขับกล่อมก่อนนอน เขาผละตัวเองออกจากการโอบกอด คว้ามือหญิงสาว เดินจูงไปตรงหน้าต่างข้างหัวเตียงพร้อมๆกัน มีลดาเหลือบมองเตียงสะอาดที่ปูด้วยผ้าปูที่นอนสีขาวรัดมุมด้วยการผูก ไม่ใช่แบบสำเร็จรูปอย่างในยุคสมัยของเธอ หล่อนท่าจะเป็นไข้นะ ไม่นี่คะ เป็นสิ มือหล่อนตัวของหล่อนร้อนเทียว ฝ่ามือหนาที่กุมมือบอบบางไว้ในอุ้งมือรับรู้ถึงความร้อนที่พวยพุ่ง มีลดาชักมือกลับส่งสายตาค้อนเขาประหลับประเหลือกหันไปสนใจการติดกระดิ่งตรงหน้าต่างยื่นมือไปผูกเชือกการผูกจะง่ายกว่านี้หากไม่มีคนยืนซ้อนหลังเข้ามาช่วยผูกเชือกอันเดียวมีคนสองคนยืนซ้อนทับแนบชิดกันจึงยากในการผูกฉันช่วยหล่อนผูกนะแม่ลดา ไม่เป็นไรค่ะคุณทัศน์ถ้าฉันได้ฟังเสียงกระดิ่งดินเผาของหล่อนฉันคงหลับฝันดี คงฝันถึงนางฟ้าที่หล่นลงมาจากฟากฟ้าถ้าให้ดีเขาอยากให้หล่อนมาเป็นคนขับกล่อมเสียเองเสร็จแล้วค่ะ พอผูกเสร็จลมเอื่อยพัดผ่านกระทบกับกระดิ่งดังกรุ้งกริ้งน่าฟังอย่างที่หล่อนว่าจริงๆเขายืนมองนิ่งฟังรู้สึกเพลินใจขอบใจหล่อนมากฉันคงมีสุขภาพดีได้นอนหลับเต็มอิ่มฉันติดเสร็จแล้วขอตัวนะคะพูดจบหญิงสาวก็ผละจากไปแต่ข้อมือดันถูกเขาฉุดเอาไว้ ประเดี๋ยวเถิดฉันมีธุระจะเจรจากับหล่อนดึกแล้วพรุ่งนี้ค่อยคุยนะคะ หญิงสาวสลัดข้อมือจากการเกาะกุมของมือเขาวิ่งหนีด้วยความอายไม่กล้าหันไปมองด้านหลังเกิดมาเป็นผู้เป็นคนก็มีเวลาลำบากใจกับเขาในวันนี้เอง คืนนี้เห็นจะหลับยากเมื่อความตั้งใจจะพูดคุยเจรจาธุระกับหมอตำแยไม่ประสบผลสำเร็จจนกระทั่งพาตัวเองออกจากห้องมานั่งอยู่หน้าเปียโนที่ตนชอบเล่นบรรเลงเพลงที่ชอบเพลงที่แต่งเองเขียนโน้ตเองด็อกเตอร์มีทักษะการเล่นเปียโนติดมาจากการไปเรียนเมืองอังกฤษ เห็นนักเรียนอังกฤษชอบเล่นดนตรีเขาจึงเลียนแบบบ้างไปเรียนตามสถาบันสอนดนตรีเขาเชื่อว่าเปียโนคือเครื่องดนตรีที่เหมาะสมกับเขาเป็นอย่างมากเล่นและเพลิดเพลินดีที่สุดเสียงเปียโนแว่วตามลมกระทบโสตประสาทของคนที่นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเสียงกระดิ่งยังคงดังเมื่อต้องสายลมผสานคลอเคล้ากับเสียงเปียโนเสนาะหูคืนนี้มีทั้งเสียงกระดิ่งดินเผามีทั้งเสียงเปียโนขับกล่อมมีลดาจึงเข้าสู่ห้วงแห่งการหลับไหลในเวลาต่อมา ตอนที่ 5 จบลงไปแล้วนะคะไว้มาเจอตอนที่ 6 ในวันต่อไปขอบคุณที่เข้ามาฟังและกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ